สวัสดีค่ะ วันนี้มาทาน ขนม อะไรนะขนมบ้าบิ่น ขนมบ้าบิ่นข้าวเหนียวดำ นี่นะคะ เป็นชิ้น ข้างในก็จะมะพร้าวแน่นๆเลย เดี๋ยวตัดให้ดู อันนี้ตัวขนมมาเย็นแล้วนะคะ ไม่ได้ร้อน <laughs> นี่ค่ะ มะพร้าวแน่นๆเลยค่ะ หวานน้อยกำลังดีนะคะ ไม่หวานมาก ตัวนี้ ลูกค้าไปแช่แข็ง แล้วก็เก็บไว้ได้นานๆ จะทานก็ออกมา ตั้งทิ้งไว้ให้ละลาย แล้วก็อุ่นในไมโครเวฟอีกทีก็ได้ค่ะ บ้าบิ่นค่ะ